การอดอาหาร ทำให้ผอมจริงหรือ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟังครับสำหรับท่านใดที่อยากจะลดน้ำหนักเพื่อดูแลสุขภาพ ให้ท่านเอานิ้วแตะในช่องกลมๆที่มีรูปอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับจะพาท่านข้ามไปที่หน้าโปรไฟล์ในหน้าโปรไฟล์ของอาจารย์เป็นแบบนี้ครับ ด้านบนจะมีรูปอาจารย์ครับ แถวล่างนะครับจะมีสามบรรทัด ให้เอานิ้วจิ้มบรรทัดที่สาม ข้ามมาเป็นเพื่อนกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีรายละเอียดและข้อมูลมอบให้กับท่านนะครับสำหรับหัวล้านผมบางผมร่วงก็ปรึกษาได้ สำหรับการอดอาหารที่ถามกันมาว่าลดน้ำหนักได้จริงหรือคำตอบนะครับคือ ไม่จริงครับ การอดอาหารจะทำให้ น้ำหนักตัว ยิ่ง โยโย่ครับ เวลาอดไปนานๆนะครับ ถึงเวลาเนี่ยร่างกายของเรานะครับ จะถูกสั่งมานะครับว่า โอ้ยนะครับ ตอนนี้ไม่มีอาหารเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดเขาเรียกว่าโหมดจำศีลหรือโหมดกลัวตุยนะครับเขาก็เก็บ สะสมไขมันครับ เพราะว่าไขมันเนี่ยมันจะให้พลังงานเยอะร่างกายกลัวตุย จำศีลเลยครับ เก็บทั้งหมดเลยไขมัน ท่านกินไขมัน กินคาร์โบไฮเดรตกินโปรตีนเขาก็เลือกเก็บแต่ไขมัน เก็บเอาไว้ครับ และนะครับใช้แต่ โปรตีนใช้แต่คาร์โบไฮเดรตถ้าท่านอดอาหารเขาก็ไม่มี อาหารให้เขา ใช้เป็นพลังงานเขาก็ไปเอา ของที่ท่านสะสมเอาไว้นะครับ ของเก่าในกล้ามเนื้อนะครับ ที่เขาเรียกว่าไกลโคเจน ไปเบิกออกมา เบิกออกมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำให้กล้ามเนื้อของเราอ่อนแอด้วยรีบด้วยนะครับ แล้วเวลาท่านกินอะไรเข้าไปนะครับ มันก็จะสะสมเป็นไขมัน ท่านก็จะยิ่งอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ ไขมันนะครับหนึ่งกิโลนี่ใหญ่มากเลยนะครับ ถ้า สงสัยรายละเอียดอะไรนะครับ ฟังแล้วนะครับ งงๆไม่เข้าใจ คอมเมนต์มาถามนะครับ ถามดูว่าตอนนี้ท่าน อดอาหารอยู่หรือเปล่า ในการลดน้ำหนักนะครับ กดหัวใจรัวๆมา แชร์ออกไปให้เพื่อน ชอบใจก็กดบันทึกเอาไว้ และกดติดตามจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ